นี่ มันนี่ เย้0 บาท <laughs> มาตามมา MC <laughs> ตามมาเลยต้น สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม ArtRock Gamer นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเซิร์ฟ BR Sky นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟ Minecraft Pocket Edition นะครับ ที่น่าเล่นเซิร์ฟหนึ่ง นี่คืออะไรเนี่ย MC Channel เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เซิร์ฟนี้มีอะไรน่าเล่น ด้านนี้มีอะไรครับ น่าจะเป็น info หรือเปล่า ใช่แล้ว ห้ามดูหมิ่น ห้ามดูหมิ่นพวกแอดมินนั่นแหละ ห้ามขอ OP ห้ามสร้างความรำคาญ แก่คนในเซิร์ฟนี้ ห้ามพิมพ์คำหยาบคาย ห้ามขอของกับแอดมิน กฎทุกข้อ ไม่ทำตามแบน IP โหโหดมาก ห้ามขโมยของผู้อื่น ห้ามใช้ mod ในการเล่น ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นในเซิร์ฟนี้ และแอดมินทำไรถูกเสมอเหรอแอดมิน <laughs> มาดูแอดมินกัน แอดมินเนี่ย แอดมินใหญ่เลย MC Channel นะครับชื่อเล่นชื่อต้นนะฮะ คนนี้ เอ้าไปไหนล่ะ คนนี้เลย คือชวนผมมาเป็นแอดมินหลายรอบแล้วแต่ผมไม่มีตังค์ ออกค่าเซิร์ฟให้ เฮ้ย อย่าหลุดนะเว้ย เกือบหลุด <laughs> แล้วก็แอดมินออมแอม แอดมินนนท์ อันนี้น่าจะเป็นผู้ช่วยหรือเปล่า ชื่อเจ นะครับ ด้านนี้ก็คือขาย VIP YouTube ยูทูบเบอร์ตอนนี้เขากำลังหา ยังไง โปรโมทเซิร์ฟรับฟรี อะไรเนี่ย แรงหรืออ่านว่าอะไรไม่รู้ ยูทูบเบอร์ โอเค เราจะได้ยศหรือเปล่า VIP 30 วัน 100 บาท 15 วัน 50 VIP พัด 30 วัน 150 บาท 15 วัน 100 บาท แล้วก็ Super VIP พัด30 วัน 200 บาท 15 วัน 190 บาท แล้วก็ใครอยากเป็นแอดมินติดต่อไลน์ นี่เลย จดไว้ จดไว้ เราไปดูส่วนอื่นกันต่อ อันนี้มีห้องสมุดด้วย enchant ได้ด้วยครับ ตามมา ตามมา แอดมินตามมา เฮ้ย ด้านนี้ยังไม่เข้า เข้าด้านนี้ก่อน นี่ไง ขึ้นมาตลอดเลย โปรโมทเซิร์ฟ รับฟรี <coughs> อันนี้น่าจะเป็นของฟรีนะฮะ นี่เลย ไม้ กดยังไงวะ อ๋อ ได้แล้วนี่ อ้าว ธนู2อันมาจากไหนเนี่ย หิน กระจก โอเค ทอส ก็เตียงไม่เอาหรอก น่าจะนอนไม่ได้ ต่อไปเป็นส่วนของ shop หรือเปล่า shop อยู่ด้านไหนเนี่ย น่าจะด้านนี้ โอ้โห นั่นไงเห็นเต็มเลย shop แน่นอน ว้า ของโคตรแพง <laughs> อ๋อ มีของขายแล้วก็ของซื้อ นี่คือ shop นี่คือ sell นี่คือขาย sell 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 คืออะไรวะ sell คือขาย shop คือซื้อ ถังขยะ อ๋อ ถังขยะก็มีด้วย ทิ้งนิด อ้าว ไม่ลง <laughs> เก็บมาไหม เรียบร้อย <laughs> ถังขยะสุดเจ๋ง เดี๋ยวไปในโหมด Survival กัน ไปในโซน Home Zone สปาเขาก็ทำสวยงามมากครับ มีข้าวลอยฟ้าก็มี แล้วก็มีต้นไม้ลอยฟ้า แล้วก็ เขาเรียกอะไรวะ บอลลูน ฮีโร่บาย เนี่ย ต้นไม้ลอยฟ้า เดี๋ยวเรามีเงินกี่บาทเนี่ย เช็คแป๊บ เช็คยังไงวะ ลืมแล้วไม่ได้เล่นเซิร์ฟนานแล้ว My money มันนี่ เย้0 บาท <laughs> มาตามมา MC <laughs> ตามมาเลยต้น กูต้นเนี้ย อายุ 17 ปีเท่ากันครับ แถมเกิดวันเดียวกันกับผมอีกครับ สุดยอด PVP เย้ PVP มาด้วย แหม ลอยไปเลยนะ ฮีโร่บาย <laughs> เอา เฮ้ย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  นี่ สู้กันเว้ย สู้กันเว้ย อ้าว กลับมาทำไมตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเราลองไปดูกันที่ อะไรวะ โฮมโซน วับไป อ้าว อ้าว อย่าค้างนะเว้ย แหลกกระตุกหรือเปล่า อ้าวไหนละป้ายกลับ อ้าว จะกลับยังไงอะเนี่ย เฮ้ย กระตุกว่ะ เป็นเพราะเครื่องหรือว่าเป็นเพราะเซิร์ฟเนี่ย เฮ้ย อย่าเดินเองดิ เดี๋ยวขอตั้งดูก่อน เราปรับอะไรไว้ ปรับตรงไหนกันวะ ก็ไม่ได้ปรับอะไรแล้วนี่ เออ ก็มีแค่เนี้ย ทำไมมันต้องแหลก กระตุกด้วย เอ้ย ยิงหรือเปล่าเนี่ย พลิก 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 อุ้ย ใครอีกเนี่ย มีสกินแบบเท่ ยี่ น่ากลัว <laughs> ไหนวะ คนหายไปไหนกันหมด โอ้โห มีเยอะนะเนี่ย แล้วเขาสร้างบ้านที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย ไอ้ยาตกหลุม ใครมาทำอะไรไว้ อ้าว <laughs> หาของยากอีก เฮ้ย กำ อ้าว กระจกก็ได้ ไม้ ไม้ อ้าว เฮ้ย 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 ได้ ว ครับยาก โอ้โห บ้านเนี่ยก็พื้นที่นี่สะอาดดีครับ ยังไม่รก ห้ามเกลียน ชื่ออะไรนะเนี่ย ขอแอบเข้าไปดูดิ ว้าว ล็อกกล่องซะด้วย เฮ้ โอเค บ้านใต้ดิน ไหนล่ะทางขึ้น อ่ะ MC ไปไหนแล้ว ต้นหาย สกินเขาเท่ดี โอเคครับ เอาเป็นว่าต้องขอ จบการรีวิวเซิร์ฟนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวใครอยากเล่นก็เดี๋ยวให้ IP ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ อะไรเนี่ย ขายอะไรเนี่ย ขายแพงโคตร <laughs> แค่อันเดียว โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เฮ้ย อย่าลืมกดซับให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย